สบายดีไหมคะเออสบายดีง่ายยาไปซื้อยาโอ้ยมาแต่ตลาดซื้อพักซื้อยาเห็ดยังกินวันนี้เนาะอุ้ยสีลาเป็ดมือนี่มาหาซื้อเครื่องบริโภคก่อนออย่าใส่ยังเหลือกเลยเนะแม่นบอกโอ้ยวัดชในไรขนุ่มแน่พวกอันนั้นแน่ไปร้านไปร้านเดี๋ยวสีเหลือกเอาเออนีอะไรบ้างไหมคะพงสักพดิเพราะว่าบดสักส่งเสือรลายมือได้หนินี่ฮะ แพ็กๆอีซี่เนี่จังซี่หอมทนทานสะอาดดีเบามือโอ้แม่เลยเห็นพี่น้องคอยงานคอยเราก็ได้นำมาอันนี้มาเอาเอาใอยจะเอาเด้อเออเอเออเอาสองทงเลยเอาเอาเอามาตัวนี้บาลูกขาจะเอาหฮนฮะเมาตัวนี้มาเอาสักนี่แหละเสร็จตทงเลยเออเอเอาเนี่ยขนมนี่ไปต่อนดูกลานเนี่ขนมหมดแล้วจับก็โมกับใจเด้อโตมาหานี่เด้อทิ่ตกินหลักิทธิ ได้ได้ได้เดีย๋ยวฉันมาผักก่อนผักแล้วเอาไปขวะเข้าศิษยหลับ แซ่บพี่น้องมาได้มาเด้อดิเดีอบร้อยเดียวชิมมากนเทนี้ยังลาบเป็ดเนยเชวยสาราแซ่บไรผิป่นปนอะไัน่นอล้วกัขั่วกินแบบบ้านอยู่หอยนพี่น้องเลยแซ่บเเลยด้ หัวหัวหอมเน่ากับประแดกแสบแลนะเลยนะโอ้โบรลาหลบโดนแล้วปเป็ดนีเน่อยประแดกโอ้ขับซีสสั้นเลยน่ากินไอยนี่พี่น้อยงหงลับเป็ด

ตัวนี้ลาบตัวช็กเ็กว่ะแ,ะแปง้งแปวงจะสตไตล,นะล์อะไรอนาะใง่หอัว่าที่เนี่ยนีแหละ

เล้วก็หาสักสักเสือสั้ยังไงจะมุ่มิเปกหเสือเปลือกสักในตีเสือก็มุมมนแม่นเน่ยมัหายัน้อง่สักของือกเสืออะไรดิที่ผานได้นุ่มเสือขามาส่วะมี่ตสัอูเยมตุสัตอย่เั้งมือเอิน่ยมันจะออฮะมันจะออแล้วบงคิ นักเกลือเป็ดคนเป็ดโ้โลกคนเป็ดลกนั่นมันเกลือดเลยมเชียวอ่อ้บ่อบางบอนะจำนงมาเดี๋ยวเลยจำนงบอกหอโอ้ยคอยมีอะไรนนี่ยังคอยเออเขาซื้อมากนี่มันใส่ตลอดนี่ยังอะ S pet, uh. oh, no, pet, S E C ถึงจะบอกเดี๋ยไปซักม่อะนี่อะไรมั่งยากคน วันนี้บ่มึงเอามาได้โอ้ยมึงเลื่อนก็ประจําบ่เว้นหมดเดี๋ยวกูไปโตกับกาวบ่ได้เปื้อนเนาะกูก็ได้อันนี้แหละแม่นบ่ได้ประจําเออแอีซี่นี่ไดโอ้บ่ว่าจะใส่เมียใส่กันเนาะบ่ว่าจะใส่เมียัเวเมียักแม่เฒ่าก็ยังซักแม่นบ่เครื่องลกมันลกกดซักก่อนอือเ้คําใหญ่มั้ยกูใส่ไปจ้อือ อ่ะข่อยจะอินได้ข่อยจะซับเกรืองกอไปโหลดเลยไปกินข้าวมหามือ่อ๋อขันแพบ่ต้องเห็นเรื่องว่าข่อยใส่ประจําเนี่ยข่อยนี่บราณให้บ้ายหรอสำนึงผมมสักง่ายโอ้ำนึงแล้วก็ไหนจับเดสะอานโฮมต้องทล้วลาเราหายข่อยเห็นกิจกรรมตดียวกัขึ้นเท้งเวนเราเห็นหาเบดโอ้จะผ่านาแพร่รบเอล อ๋อสิสักออกบ็ไม่เนาะเพราะว่านุ่งเสือเข้ามาสามี่น้องเอ้ยลาเป็ดมันกระเด็นใส่ขนใส่นีแต่ว่าเบาไร้สื่อนี่มากพี่น้องเอ้ยนี่แพบมันพงสักพอกเอสแคลดอีซี e ่พี่น้องเอ้ยนี่สักล่างออกง่ายเพราะมีพลังขยี้เอียนคันเทพซิแพ่งมือพี่น้องเอ้ยนี่พร้อมกินหอมติดทนทานตั้งแต่สักจนหอดสวมใส่พี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวจะมาสักก่อน กินหอมหอมเลยดีใส่ตัวหนึ่งก็เป็นฟองเลยพี่น้องเลยเสีซักใส่นั่นสีซักมือหรือว่าสีซักกันชันดูซักผ้ากันสะอาดเท่าเทียมกัน สะอาดคือเก่าพี่น้องเลยสะอาดเหมือนเดิมพี่น้อง